เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกร่างสองแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ปั้นพลังมาแล้วนะครับแล้วเราก็รีวิวไปในช่วงเช้าแล้วนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราใส่ของอะไรไปบ้างนะนี่ครับก็จะเป็นของเจ้าอะตอมิกของเรานะครับเป็นของที่โคตรเทพท่านผู้ชมก็จะเป็นของหกดาวทุกชิ้นนะครับและก็แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีการบวกทางด้านของ damage กับเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะครับบวกเปอร์เซ็นต์ damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ครับก็บวกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ damage เยอะมากแล้วก็ การ์ด buff นะครับผมย้ายจากเจทัสมาใส่ให้หมดเลยนะครับก็เพื่อนเนี่ยเอาไปแปลกันได้นะ ซึ่งคุณนันไทยเขาจัดไว้ให้นะครับให้คุณนันไทยจัดให้นะครับซึ่งผมแปลไม่ออกต่อมาครับทางด้านของอุปกรณ์นะครับเราอัพเป็นตาเฉพาะนะครับขึ้นมาเป็นสามดาวแล้วนะครับส่วนอุปกรณ์เฉพาะของเรานะครับยังเป็นสองดาวอยู่นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วหรือเปล่าอ่าผมไม่น่าจะได้สุ่มอะไรไปเลยนะซึ่งตั๋วผมน่าจะมีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอะตอมิกนะครับของเข้ามาเนี่ยเราน่าจะได้สุ่มกันแล้วแหละนะฮะซึ่งนานๆแล้วเนี่ยนานกว่าที่ช่องผมเนี่ยจะมีแล้วนะครับโอเคครับมีตั๋วในการสุ่มอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้ดีกว่าเออแล้วก็การจัดทีมนะครับซึ่งเราจัดทีมตามนี้ก่อนนะครับเนื่องจากจะอยากเห็น damage ของตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกนะเดี๋ยวค่อยจัดทีมหลักของเราเนี่ยลงไปข้างหลังแล้วกันนะครับโอเคไปดูกันการต่อสู้ดีกว่านะฮะ มาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นเจ้าอะตอมิกนะครับฝั่งเขาก็มีอะตอมิกเหมือนกันซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูก่อนนะครับว่าถ้าอยู่ในคอของเจ้าเกลิกันชุบเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับกับตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกนะเปิดมาเป็นโซนิกฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับซึ่งเขาเนี่ยใช้เจ้าหน้ากากหวานร่างสองนะเปิดมาโซนิกปาดแป้นไปก่อนหนึ่งครั้งใส่เจ้าจักรพรรดิเด็กไปก่อนหนึ่งทีครับเกือบสี่ล้าน damage จากนั้นครับอะตอมิกร่างสองครับอะตอมิกคิสซึมเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ปิดเกตหลอดเลือดไปด้วยนะครับแล้วเรามาอีกหนึ่งครั้งครับกับเจ้าอะตอมิกคิสซึมนะครับเนื่องจากฝั่งเขาเนี่ยติดมิตรพิเศษหรือว่าเขาตายลงนั่นเองนะฮะก็ถ้ากับว่ากับว่าฝั่งเรานะครับเจ้าอะตอมิกจะได้ปาดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะจากนั้นครับตัวละครอย่างด้วงทุบเปงหนึ่งครั้งครับใส่เจ้าอะตอมิกนะฮะจากนั้นครับตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานครับก็มาเลยครับโดดเลยมีฟาซอนลาทีโดก่อนหนึ่งครั้งครับร้องเพลงฮิวเลือดไปก่อนหนึ่งทีจากนั้นหมาชิบะย้ำใส่ปูบอมแต่ว่าตัวละครอย่างด้วงฝั่งเราไม่ยอมครับมุ่งตรงไปใส่เจ้าหน้ากากหวานทุบบับไม้แทบหัก <laughs> ลงไปนอนฮะจากนั้นจักรพรรดิเด็กครับชิบะบอมบับเข้ามาก่อนหนึ่งครั้งครับสิบเจ็ดล้าน damage โคตรแรงท่านผู้ชมนี่หมาชิบะย้ำครับยุงแดงจิ้มตามมาหนึ่งครั้งครับไปแล้วตัวละครอย่างดวงครับตบจักรพรรดิเด็กอีกหนึ่งทีตบเด็กไปก่อนหนึ่งครั้งที่หกล้านเนี่ยจักรพรรดิเด็กติดไม่ทอแล้วครับหมาเจ้าเกลิวกันชครับเกลิวเกลิวมาหนึ่งครั้งครับก็นำสีแดงมาแล้วอะตอมิกฝั่งเขาครับจะได้ปาดแล้วจะขนาดไหน มาอะตอมิกมาปาดหนึ่งครั้งครับง้างดาบฟันโชกเข้าไปครับที่หกล้านหกครับแล้วก็มาอีกหนึ่งครั้งแล้วครับปาใส่ปูบอมโชโชเข้าไป <laughs> ปูบอมดีนะติดไปยทอพิเศษนะครับติดไม่ทอธรรมดานะครับยุงแดงจิ้มตามไปก่อนอีกหนึ่งทีจากนั้นครับตัวละครอย่างยุงแดงมาแล้วครับง้างหนึ่งครั้งครับจิ้มไปหนึ่งทีดูดเลือดเข้าไปครับที่เก้าล้านกว่าท่านผู้ชมอะตอมิกฝั่งเราตายแล้วนะครับเราต้องไปดูอะตอมิกฝั่งเขาแล้วนะว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับเพื่อนเห็นไหมว่าการปิดเกตหลอดเลือดของตัวละครเจ้าอะตอมิกเนี่ยคือมันปิดโคตรเยอะปิดลงไปนะครับแต่ว่าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าแม่งปิดจาก damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะปิดโคตรเยอะ คือมันเป็นตัวละครฆ่าด้วงได้เลยนะครับทำให้ด้วงเนี่ยเลือดน้อยลงนะครับเป็นการ nerf ด้วงแบบทางอ้อมนะฮะเป็นการ nerf ด้วงโดยเอาตัวละครเนี่ยเข้ามา nerf นั่นเอง จากนั้นครับเจ้าหน้ากากหวานครับโดยเลยมีฟาตาลาที่ฮีโร่อีกครั้งครับสุ่มตีก็มาใส่ด้วงครับด้วงโดนนังไหนครับอะตอมิกป่าน่าจะตายแล้วหรือเปล่ารอบนี้ไปก่อนหนึ่งครั้งครับกับตัวละครอย่างด้วงครับทุบเจ้าหน้ากากหวานไปก่อนครับทีเดียวรู้เรื่องเลยฮะ เนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่ดีกับตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกครับกับการลดการติดไปทอพิเศษนะครับเห็นไหมฟังเขาก็ขนาดเป็นคอของเจ้าเกลิกุนชุบนะผมยังเกือบจะชนะได้เลยนะครับถ้าผมมีตัวละครเจ้าเกลิกุนชุบเนี่ยผมน่าจะเก่งขึ้นเยอะด้วยอืเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าเจ้าเกลิกุนชุบตอนนี้เนี่ยมันก็ เอ่อมีการปรับเรื่องของการสุ่มเอ่อทางด้านของตู้ตัวดำด้วยนะครับมาอะตอมิกคิสเข้าไปหนึ่งครั้งครับเห็นไหมปิดเกตหลอดเลือดของด้วงไปซะแล้วครับโอ้ด้วงเลือดเหลือหลอดเดียวท่านผู้ชมเอ้ยเกินไปหรือเปล่าอะตอมิก เลือดเหลือหลอดเดียวนะจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ <laughs> เหลือจะเชื่อฮะด้วงเหลือเลือดหลอดเดียวครับอะตอมิกมึงทำเกินไปหรือเปล่าทุบไปหนึ่งครั้งครับกับตัวละครอย่างด้วงไปลูกแก้แค้นหน่อยทุบมันทุบมันเข้าไป ให้อะตอมิกเป็นลูกรักเราดีกว่าตอนเนี้ย <laughs> ตัวละครอย่างด้วงเป็นลูกรักเบอร์สองทุบเข้ามาหนึ่งครั้งครับจักรพรรดิเด็กครับหมาชิบะย้ำเข้ามาครับยุงแดงจิ้มตามเรียบร้อยครับฝั่งผมตายนะก็ฝั่งเขาเหลือสองตัวนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่อะตอมิกนี่แม่งเก่งจริงนะครับมาครับในรอบนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างคอของปู่บอมแต่ว่าฝั่งเขามีเจ้าเฮลไฟเฟรมนะครับเพิ่มโล่พิเศษมาด้วยอ่ะโหถึกแน่หน่อยปาดไปก่อนครับแต่เจ้าวัคซีนแมนโอ้โหแทบไม่เข้าท่านผู้ชมแทบไม่เข้าเลยฮะจากนั้นครับอะตอมิกคิซึมนะครับแล้วฝั่งเขาเนี่ยไม่ตายลงหรือว่าไม่ติดไปท้อพิเศษนะครับก็เลยไม่สามารถฟันได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็เป็น skill มั่วเหมือนผมนั่นแหละนะเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็บอกว่า <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับคือตัวละครยังไม่เข้าไง <laughs> เห็นไหมเห็นไหม ปากเข้าไปก่อนครับโล่งไฟเพมกระพริบแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ปิดเกตหลอดเลือดเนี่ยผมชอบที่สุดแล้วนะครับก็คือการปิดเกตหลอดเลือดคือปิดเกตหลอดเลือดเยอะจริงนะครับคือได้จะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งเนี่ยที่ผมปิดไปเนี่ยก็คือไม่เกินไงมันไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า damage ของอะตอมิกของเราเนี่ยมันโคตรเยอะท่านผู้ชมล้านกว่าโอ้โหเยอะมากฮะ ไปจักรพรรดิเด็ก ตายไปก่อนเลยไปเลยครับตัวละครอย่างด้วงครับวัคซีนแม่งก็ตัวใหญ่เท่ากันแต่ว่าพี่ลมช้างไว้น้องห้าล้านสี่ไปก่อนหนึ่งครั้งครับเพียงไฟเฟรมตายไปก่อนปู่บอมตีปกติเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งครับจากนั้นมาเลยครับลมหมุนตัดเหล็กหนึ่งครั้งโยบับเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับที่แปดแสนหกหมาชิบะย้ำใส่ปู่บอมไปก่อนหนึ่งทีเกียนจีไลนิ่งช็อตเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งครับจากนั้นตัวละครอย่างด้วงลมมาใส่เจ้าเกนจิไรนิกนะครับเมื่อกี้ช็อตใครมาเลยครับอัศวินขับเคลื่อนกับง้างแล้วก็ปาดเข้าไปบาบเข้าไปก่อนนะครับโอ้โห แรงเหลือเกินครับปู่บอมดีนะยังมีการติดไปทออยู่นะจากนั้นครับฝั่งเราได้เป็นฝ่ายเปิดก่อนอีกหนึ่งครั้งนะครับไปโซนิกปาดไปลูกนี่ฟันครับรับคมหน่อยนี่หวดไปหนึ่งครั้งครับจากนั้นอะตอมิกมาแล้วอะตอมิกคิสมบับเข้าไป แม่งไม่ตายไม่ตายไม่เป็นไรครับอะตอมิกอีกหนึ่งครั้งอะตอมิกคิสมเข้าไปหนึ่งครั้งครับมันไม่ตายอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ยังปิดเกตหลอดเลือดมันได้อยู่โจมตีไปก่อนหนึ่งครั้งนี้ ปิดเกมหลอดเลือดปูบอมได้อยู่นะตอนนี้หลอดเลือดขาวๆมาหนึ่งครั้งกับตัวละครอย่างปีศาจวัคซีนแมนปาดเข้ามาก่อนหนึ่งครั้งแต่ว่าฝั่งเรามีด้วงที่แข็งแกร่งเราจะต้องไม่แพ้ด้วงเราเลือดเยอะจัดเลยฮะซึ่งฝั่งเขาเนี่ยไม่มีอะตอมิกในการปิดเลือดของด้วงเรานะครับซึ่งถ้าผมขยับอะตอมิกเนี่ยมาปิดเลือดด้วงฝั่งเขาได้เนี่ยผมจะชนะได้ง่ายมากเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะรัวหมัดมาก่อนด้วงมาฝั่งเราครับยังถึกอยู่ยังไหวอยู่ครับแต่ว่าอัศวินขับเคลื่อนฝั่งนู้นอย่างง้างดาบอีกหนึ่งครั้งแล้วปาดแปดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับเกือบหกล้านนะมาชิบะย้ำเข้ามาเรื่อยๆนะจากนั้นมาเลยครับตัวละครอย่างดวงฝั่งเราครับกับการหิวเลือดขึ้นมาครับทุบทีเดียวจะหายหรือไม่ไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วบับเข้าไปนะครับอะตอมิกเนี่ยเอาไม่ยท้อออกไปให้แล้ว <laughs> เจ๋วมากอะตอมิกนายทำได้เยี่ยม เอ้ย อันนี้เป็นคอของปูบอมนี่ว่ะขอโทษครับขอโทษ ไปครับมาหนึ่งครั้งครับกับตัวละครอย่างเจ้าด้วงครับทุบไปหนึ่งครั้งครับใส่อัศวินขับเคลื่อนเรียบร้อยฝั่งนู้นครับมาชิบะหายไปแล้วใน turn ที่สี่ครับจากนั้นมาอีกหนึ่งครั้งครับกับตัวละครอย่างด้วงร่างสองครับทุบอัศวินขับเคลื่อนลงไปหนึ่งครั้งแต่ว่าอัศวินขับเคลื่อนยังไหวอยู่จากนั้นอัศวินขับเคลื่อนไม่รีรอปาดมาก่อนหนึ่งครั้งครับเกือบหกล้านแต่ว่าเราหิวเลือดอะ หิวเลือดขึ้นมาแล้วก็ต่อยมาไปหนึ่งครั้งง้างหนึ่งทีทุบเข้าไปหนึ่งครั้งครับที่สองล้านเจ็ดฮะปิดเผด็จศึกไปเลยครับซึ่งดวงเราทำ damage เยอะโคตรเยอะฮะโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกร่างสองนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าโคตรเก่งนะผู้ชม มันโคตรเก่งเพราะอะไรถ้ามันอยู่ในคอของเจ้าเกลิกุชุบเนี่ยมันจะเก่งกว่านี้ด้วยนะครับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคอของปูบอมนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเก่งมากถ้าเป็นคอของเจ้าเกลิกุชุบเนี่ยคือปิดหลอดเลือดด้วงได้ปิดหลอดเลือดตัวถึกๆได้